นี่ก็เป็นเห็ดที่อ้ายได้มานะจ๊ะเนาะ มื้อนี้อ้ายจะตัดขาเห็ดให้พี่น้องเบิ่งตามคำขอนะจ๊ะเนาะ ที่อ้ายบ่ตัดรอบก่อนเพราะว่าเห็ดขามันบ่งามจ้ะ แต่รอบนี้มันจะโอเคอยู่เนาะ อ้ายก็เลยว่าจะตัดให้พี่น้องเบิ่งนะจ๊ะเนาะ ว่ามันจะมีขาดีๆ จักดอกนะจ๊ะเนาะ โอเคค่ะ ตัดเลย ขาสวยจ้ะตัวนี้ อยู่นี่นะเห็ดผึ้งหลายหลายจ้ะ แต่เสียดายแฮงมันแก่แล้วก็มันฝนบ่ตกเนาะจ้ะเนาะ ฝนทิ้งช่วงจ้ะ จ้า เสร็จแล้วดอกแรก เกานิดหน่อย นี่เนาะ เกาอย่างนี้จ้ะ ดอกแรกสวยเนาะ ตามเฮายากจ้ะ บ่มีหนอนนี่นะ ลมแฮงๆ ตรงนี้นะ อ้ายพักนะ มันเป็นแบบใกล้ๆ แม่น้ำ ลมคักขนาดเลย เมื่อคืนนี้ว่าตี 1 ตี 2 เสียงลมปุงปังปุงปังเลย นอนก็จนบ่หลับจ้ะ นี่จ้า เสร็จแล้ว เสร็จแล้วจ้ะ นิดนึงนี่ ไป เขาจะพากันย้ายเต็นท์จ้ะ เพราะว่าเต็นท์มันแบบเสียงดังแล้วมันสะเทือน เขา อีกอย่างหนึ่งคือมันสิหมดยามซัมเมอร์แล้วล่ะจ้ะ มันน้อยคนแล้วที่จะมาเนาะ พากันม้างจ้ะ เพราะว่าบางคนเขาเจ้าเฮ็ดอยู่คือเฮือนเนาะ เขาเอานั่นเอานี่มากาง จ้า นี่ดอกนี้สวย ดอกที่สี่ หนาว หนาวแล้วขี้มูกก็ย้อย ต้องรักษาสุขภาพจ้ะ เพราะว่าย้านเดินทางกลับแล้วแบบตรวจเป็นคงเป็นไข้ ย้านถึกกักตัว เกานิดๆหน่อยๆ ติดเหลือง เหลือง เหลืองทอง ถุงมือก็อยู่กับรถพ่อใหญ่ โอ้ยเนาะ ตะขาบนะเนี่ย นี่จ้ะ ตะขาบ ตะขาบ นี่จ้ะ สวย ดอกที่สี่ ดอกที่ห้า ดูขาว โอ้ เสียงหมา คือแบบขาบวมๆเลยล่ะ ตัวนี้นะ นี่ค่ะ ดอกที่ห้า เดี๋ยวเราก็ไปปัดปัดปัดอีกรอบนึงจ้ะ โอเคเนาะ เห็ดขอนสนกำลังออก เดี๋ยวไอ้ลองตัดแบบฝรั่งมึงดู พ่อใหญ่เพิ่นตัดแบบนี้เนาะ ไอ้ตัดบ่เป็นนะจ๊ะ ตัดเข้า มันเป็นกึ่งๆเนาะ บ่แล้ว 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 บ่เป็นจ้ะ ไม่เป็น บ่เป็น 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 เน่านิดหน่อยเนาะ ตัดออกไป ตัดออกไป ห้าดอกแล้ว มันเปื้อนเพราะว่าไอ้ใส่ถุง ก็เลยเปื้อนหลาย คิดฮอดเห็ดฝรั่งเศสเด้ มีอะไรยังเนาะ แต่น้องพ่อใหญ่บอกว่า ปีนี้ฝนแบบ ฝรั่งเศสฝนบ่โอเคอะ แล้งจ้ะ ค่อนข้างที่จะแรงตัดไปจ้ะ หนอน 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 ได้แต่หัว ไม่ได้ ตัดไปเลย อันนั้นบ่ได้เนาะ จ้ะ ไม่ได้เนาะ น้องไม่ได้ น้องไม่ได้ โอเค ตัดนี้ออกไป มาจัดการของใหญ่ อันนี้เป็นเห็ดหัวแดง ภาษาอังกฤษจำบ่ได้จ้ะ กินเห็ดตัวนี้ถ้าขาบ่กวางนี่แบบสะใจมากเลย เพราะว่ามันจะขาแข็ง หนอนบ่มักจ้ะ หันมาทางนี้มันจั่งได้เห็นเนาะ บ่แล้ว บ่แล้ว บ่แล้วเด้อ หันออกก่อน หนักแขน คืออ้ายนะ เป็นคนถนัดทางซ้ายเนาะ ป๊าด ดอกนี้แบบไม่มีเน่า ตัดเอาตรงนี้ออกสักนิด ก็เป๊ะมากแล้ว โอ้โห สวยมาก เอานี่ออกนิดนึง นี่ค่ะ ตัดออกไป นี่ นี่จะช้ำๆ หน่อยเนาะ แฉบๆ แฉบๆ นี่ค่ะ ได้เกือบหมดจริงๆ ดอกนี้ สวยเนาะ ตัวนี้เนาะ ปัดตัวนี้ออกนิดนึง นี่ค่ะ เน่า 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 ไม่ได้ นี่ได้ค่ะ ตัดออกไป วันนี้นะ ดอกบ่ค่อยงาม เห็ดผึ้งทางตอนใต้สวีเดนนี่โพดอีหลี อ้ายเห็นจนออนซอนอะ เห็นตัวเฒ่ามันนะ ออนซอนอะ คือมันหลายแฮงอีหลีเลย โอ้ยว่ะ ถ่ายมาอาทิตย์ก่อนนะ อาทิตย์ก่อนนี่พอดีเป๊ะเลยกับเห็ดผึ้งอยู่นี่ แล้วก็มีทุกป่าพร้อม เข้าป่าใดยากมากที่สิบ่พ้อ ป่าใดได้ทุกป่า แต่บ่มีเห็ด พวกเห็ดดำเลยจ้ะ เพราะว่าด้วยความที่ฝนบ่พอนะจ๊ะเนาะ ฝนมันบ่พอ นี่จ้ะ โอ้ สวยมากเลยจ้ะเนี่ย อันนี้ก็เกิดมาได้ เกิดอยู่ในฮากไม้ เก่งขนาดเลย อ้ายมักกินนะจ๊ะ เห็ดผึ้งหัวส้มเนี่ย อ้ายมักเอิ้นขาส้ม ขาส้ม เอิ้นผิดตลอดจ้ะ เอาไปแกงกรุบกริบมากเห็ดตัวนี้ ถุงมือก็อยู่กับพ่อใหญ่ แปรงปัดอีกตัวหนึ่งก็อยู่กับพ่อใหญ่ อยู่ในรถอะจ้ะ พ่อใหญ่ถามว่าสิเอาหยังลงอยู่บ่ ลาวสิไปซื้อของอะนะ อ้ายบอกว่าครบ มันก็บ่ครบ ดอกแบบพอดีเลยเนาะนี่เนาะ แรกๆ อ้ายคิดว่ามันเสียเลยจ้ะ เพราะมันเป็นขาวๆ อยู่นี่ นี่ๆ เป็นเชื้อรา หันไป อ้าว ขาโป๊ก ขางามมาก อ้ายถามแหน่ เป็นหยังอยากถึงมักเบิ่งการตัดขา มันม่วนบ่จ๊ะ มันฟินเนาะ อ้ายก็มักเบิ่งเด้ อ้ายไปมักเบิ่งคนอื่นตัดขาคือกันเด้ อ้ายว่ามันได้อารมณ์เนาะ มันฟินไปตามเนาะ นี่ค่ะ ดอกนี้ ปัดๆ นิดๆ ตัดนี่ออก เชื้อรานี่เอาออก เชื้อราในหนังศีรษะด้วยนี่ <laughs> นี่จ้ะ เสร็จแล้วตัวนี้ ตัดน้องนี่ให้ดู น้องนี่ก็แบบว่าหัวไม่ได้นะคะ แต่ว่าขาแน่นมากเลยอะ เห็ดผึ้งมื้อนี้นะ ขี้เหงื่อ กระเด็นกระดอน มันเน่าจ้ะ ขาแน่นแต่เน่า นี่จ้า เดี๋ยวจะให้ดูตัวนี้อีกดอกเนาะ เดี๋ยวก็จะพอแล้วเด้อจ้ะเด้อ เพราะว่าเดี๋ยวอาจจะไปตัดเองเนาะ เพราะเหลือแต่ดอกขี้ฮ้ายแล้วล่ะ เหลือแต่ดอกขี้เหร่แล้ว อันนี้ก็ขี้เหร่นะ แต่ให้เบิ่งขาว่าได้ไหม พี่บิ๊กของเรา บ่ได้จ้ะ เห็นบ่ หนอน หนอนพี่บิ๊ก บ่ได้ หนอนบ่ได้ ตัดเลยเนาะ บ่ได้จ้า ดูหนอนของพี่บิ๊กก่อน ถอดอีก แล้วก็เอาอันนี้ออก ช่างโชคร้าย อันนี้ถึกสัตว์เตะเด้อจ้ะนี่ นี่ นี่เนาะ ก็ได้อยู่นะ โอเคเนาะพี่น้องจ๋า อันนี้ก็เป็นเห็ดที่อายตัดแล้วเนาะ ที่ดอกแบบว่าโอเคเนี่ย ที่เหลือเดี๋ยวอายจะไปตัดเองเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าสิฟ้าวตัดจ้ะ เดี๋ยวมันจะมืดเนาะจ้ะเนาะ นี่ค่ะ ก็โอเคเนาะ มื้อนี้อายก็ขอขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจหลายๆ เด้อจ้ะเด้อ ที่มาตัดขาเห็ดเป็นหมู่อายจ้ะ ขอบคุณค่ะ เบิ่งสองเห็ดนี่ สองดอกนี่ โอ้ย อ่อนซอนแหม ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ